ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากบ้านแล้วนะคะ ก็มาแวะนะคะ จะขึ้นเขานะคะ ก็จะขึ้นเขาก็ต้องแวะเติมลมเติมน้ำมันนะคะ ที่ปั๊มนะคะ ก่อนขึ้นเขาเนาะอุ้ยนี่ค่ะ เห็นดอกอันนี้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ดอกแคป่าเห็นไหมนี่ค่ะ ดอกแคป่าแบบสวยมากเลย เราก็ออกสายนิดนึงนะคะ วันนี้แต่แรกว่าจะออกประมาณไม่เกินหกโมงเช้านะคะนี่ก็เกินหกโมงเช้ามาหกโมงครึ่งตอนแรกบอกนะคะ ก็ตอนนี้ลุงคิดก็ขอนะคะ ขอกาแฟหน่อยแก้วใหญ่ๆนะคะป้า Petssy ก็กำลังจะไปสั่งกาแฟให้ลุงคิดนะคะ ก็นี่นะคะปั๊มปั๊มตรงเอ่อคือจะขึ้นเขานะคะ ขึ้นเขาตรงลำพูนนะคะเราจะเข้าเขตลำพูนมันจะมีปั๊มใหญ่ๆอยู่นะคะอู้อันนี้มีอะไรถนัดแดกด้วยนะคะ มีร้านข้าวแกงถนัดแดกด้วยนะคะ <laughs> ถนัดแดกนะคะ ส่วนใครไม่ถนัดก็ไม่ต้องแหลกหรือยังไงเนี่ย <laughs> นะคะ เป็นยูทูบเบอร์ช่องดังนั่นเองนะคะ เขาก็มีร้านร้านข้าวแกงอยู่ตรงปั๊มตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ปั๊มตรงนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ ค่อนข้างจะใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวป้า Petssy ขอไปสั่งกาแฟให้ลุงคิดก่อนนะคะ ก็ขอสั่งก่อนเนาะเปิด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 อย่างน่าจะเปิดแล้วเนาะอเมซอนเนี่ยเขาน่าจะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ โอเค ขอเข้าไปสั่งก่อนนะคะ น่าจะเปิดแล้วเนาะตัวโอ้อุ้ยสวัสดีค่ะ ขอกาแฟดำแก้วใหญ่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่มาเอานะคะ เดี๋ยวมาเอาค่ะ โอเค ค่ะ สั่งละ เดี๋ยวค่อยมาเอานะคะ ก็ขอถ่ายวิวรอบๆก่อนเนาะก็นี่นะคะ ก็ออกเดินทางแล้วนะคะ ที่แฟนทางบ้านบอกว่า เออ ถ่ายให้ดูหน่อยนะคะ เราก็เดินทางไปด้วยกันนะคะ ก็โอ้ย <laughs> เปิดว่า ก็ขอให้เดินทางเป็นเพื่อนเรานะคะ เราก็จะเดินทางไปด้วยกัน เราก็แวะกินข้าวตรงไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ให้ดูเรื่อยๆนะคะ จะแฟนๆทางบ้านจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ จะได้รู้ว่าเราถึงจุดไหนแล้วนะคะ ว่าเราอยู่ถึงจังหวัดอะไรแล้วอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราก็เติมเน็ตมาเต็มที่นะคะ บอกเจ็ดวันนะคะแบบ speed เต็มที่เลยนะคะเจ็ดวันสองร้อยยี่สิบนะคะพอดีเราเอากล่อง เอ ไอ เอส นะคะ กล่องอะไรนะ อินเทอร์เน็ตบ้านนะคะ ไปคืนเขาเราก็เลยให้เขาใส่ speed ให้เรานะคะเจ็ดวันสองร้อยยี่สิบนะคะ ก็เพื่อจะได้อัปเดตให้แฟนทางบ้านได้ดูแล้วก็ติดตามเราไปกับเรานั่นเองนะคะ เดินทางไปกับเรานั่นเองนะคะเผื่อพบเจออะไรบนถนนถนนนะคะ เราก็จะได้อัปเดตให้ดูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็ออกขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าบางทีมันโหลดยาวมันจะนานไปนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยดูอ่าอัปเดตไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ Good morning ดีค่ะ